สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับ มาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานมาว่าเซอร์จิมแรตคลิฟจะพยายามนำเมสันกรีนวูดกลับมาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วว่ากันว่าการนำตัวเมสันกรีนวูดกลับสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น จะเป็นงานแรกที่จิมแรตคลิฟจะพยายามทำให้สำเร็จที่สุดแต่ถ้าหากเซอร์จิมแรตคลิฟไม่สามารถนำเมสันกรีนวูดกลับสู่สโมสรแมนยูได้ และถ้าหากโดนบีบจากภายนอกหรือภายในให้ปล่อยตัวเมสันกรีนวูดเซอร์จิมแรตคลิฟก็อาจจะตั้งราคาค่าตัวของเมสันกรีนวูดไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับทุกคน และนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าในตอนนี้สโมสรบาร์เซโลนาต้องการขายแฟรงกี้เดยองให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเป็นข้อเสนอแลกตัวกับเมสันกรีนวูดโดยทางบาร์เซโลนานั้นอาจจะตั้งราคาค่าตัวของแฟรงกี้เดยองไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ และถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจราคานี้ ทางสโมสรบาร์เซโลนาก็พร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อันนี้ก็ตามรายงานจากเปเปอร์สปอร์ตแล้วก็ฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้คนมาเพื่อทราบนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวที่เซอร์จิมจะสร้างสนามแห่งใหม่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเขาอาจจะพบอุปสรรคในการสร้างสนามเนื่องจากว่าเรื่องเงินทุนทรัพย์ที่อาจจะไม่เพียงพอต่อการสร้างสนามแห่งนี้เพราะทางด้านจิมแรตคลิฟเองก็ต้องสำรองเงินไว้ให้กับ eriktenhak เอาไว้ซื้อนักเตะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์และนอกจากนี้แล้วพื้นที่ที่จิมแรตคลิฟจะสร้างสนามใหม่นั้นก็มีบริเวณผู้คนที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นค่อนข้างจะเยอะซึ่งนายกเทศมนตรีของเมืองแมนเชสเตอร์อย่างแอนดี้เบิร์ดแฮมอาจจะไม่อนุญาตให้จิมแรตคลิฟสร้างพื้นที่บริเวณตรงนั้นเนื่องจากจะรบกวนหรือสร้างผลกระทบต่อผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณแถวนั้นอย่างไรก็ตามหากจิมแรตคลิฟไม่สามารถสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ที่สโมสรแมนเชสเตอร์ได้จิมแรตคลิฟก็อาจจะเหลืออีกหนึ่งตัวเลือกนั่นก็คือเซอร์จิมแรตคลิฟอาจจะทุบสนาม oldtrafford เดิมและปรับปรุงขนาดให้ใหญ่ขึ้นแบบที่เรอัลมาดริดเคยทำมาก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่าชุดการแข่งขันของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อของมือประตูและก็ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าของนักเตะก็ตามโดยโฆษกของ Adidas ได้ออกมาระบุว่าจากเดิมที่มีการคาดการณ์ว่าจะแก้ไขให้แล้วเสร็จในเดือนธันวาคมแต่ติดปัญหาบางอย่างทำให้เกิดความล่าช้าและในเกมกับเวสต์แฮมนั้นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้รับชุดแข่งที่ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะเสื้อประตูของอังเดรโอนาที่มีการแก้ไขให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นส่วนถุงเท้าก็ได้รับการแก้ไขให้ยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เล่นของแมนยูมักจะใช้ถุงเท้าสีดำรุ่นอื่นๆมาตลอดโดยถุงเท้ารุ่นอื่นๆที่นักเตะแมนยูชอบนำมาใส่นั้นจะไม่ใช่ชุดทางการของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยมีเสียงวิจารณ์จากบอร์ดบริหารรวมถึงสตาฟโค้ชต่างๆที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้รีบแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยด่วน และทาง Adidas ก็ได้แก้ไขปัญหานี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟุตบอล เอช ไอ ที ซี นะครับที่ออกมารายงานว่าแกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษกำลังพิจารณาที่จะเรียกตัวคอบบี้เมนูดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในเดือนมีนาคมที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ อี เอส พี เอ็น นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเซ็นสัญญากับเคเฟนตูรามจากสโมสรนีซในช่วงซัมเมอร์และว่ากันว่านะครับสโมสรนีซอาจจะตั้งราคาค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้อยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์แต่ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะพยายามเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ในราคาที่ต่ำกว่า สามสิบสี่ ล้านปอนด์เนื่องจากว่าจิมแรดคลิฟมีส่วนร่วมกับดีลนี้ด้วยนะครับโดยสัญญาของตูรามกับนี้นะครับจะมีสัญญากันจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็อีกแค่ปีเดียวเท่านั้นนะก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับ เซอร์จิมแรดคลิฟด้วยนะครับเพราะว่าจิมแรดคลิฟเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่เหลือสัญญากับสโมสรนั้นๆแค่หนึ่งปีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าบัญชีบางบัญชีได้เขียนข่าวปลอมเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและได้ทำกำไรมหาศาลในช่วง FIFA World Cup สองพันยี่สิบสอง ในกาตาร์ที่ผ่านมานะฮะซึ่งว่ากันว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังหาทางออกในการที่จะไม่ให้บัญชีเหล่านี้ได้เขียนข่าวปลอมของพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าบัญชีปลอมเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการพัฒนาจาก เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ซึ่งจะทำให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจัดการกับบัญชีเหล่านี้ยากมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Paper นะครับที่ออกมารายงานว่าไมเคิลโอลิเซ่และเจอราร์ดแบนเวสคือเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยทางด้านเซอร์จิม แรตคลิฟมุ่งมั่นที่จะปฏิวัตินโยบายการย้ายทีมของสโมสรโดยจะมุ่งเป้าไปการเซ็นสัญญากับผู้เล่นอายุน้อยที่จะเข้ามาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ อี เอส พี เอ็น นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามไม่เซ็นสัญญากับโซเฟียอาราบัตแบบถาวรแต่จะส่งโซเฟียอาราบัตคืนสู่ฟิออเรนติน่าหลังจากหมดสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสงสารพี่บังจังเลยมาแมนยูแต่ไม่สามารถรักษาฟอร์มหรือทำฟอร์มให้แฟนบอลปีศาจแดงนั้นประทับใจได้เลยสงสารจริงๆ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่ามาคา rashford ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์มาแล้วนานกว่า สิบสอง ชั่วโมง และตอนนี้ทางมาคา rashford นั้นกำลังนั่งต่อจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ชิ้นอยู่นะครับเพื่อแก้เบื่อนะฮะโดยสาเหตุที่มาคา rashford นะครับยังไม่ได้ออกไปดื่มแอลกอฮอล์หรือยังไม่ได้ออกไปปาร์ตี้เลยเนี่ยก็มาจากว่าเขาโดนสโมสรแมนเชสเตอร์แต่นั้นสั่งห้ามไม่ให้ทำเรื่องพวกนี้ rashford ก็เลยใช้เวลาในการหาอะไรทำเพื่อแก้เบื่อไปวันๆนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นประกาศอย่างเป็นทางการจากพรีเมียร์ลีกทูนะครับที่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าแซมมาเธอร์ปีกทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด ยู ยี่สิบเอ็ด วัย สิบเก้า ปีเนี่ยมีชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีในเดือนมกราคมนี้ซึ่งเตะรายนี้นะครับก็ทำผลงานให้กับแมนยูชุด ยู ยี่สิบเอ็ด โดยลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้วสองนัดซึ่งในสองนัดนะครับเขาก็พาแมนยูทั้งชนะแล้วก็พาแมนยูแพ้ด้วยแต่ทว่านักเตะอย่างแซมมาเธอร์นะครับมีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึงสี่ครั้งซึ่งในนัดนั้นนะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถชนะนอริชซิตี้ไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองนะครับและแซมมาเธอร์คนนี้ก็มีส่วนร่วมในการทำประตูเกือบจะทั้งหมดนะครับก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับทุกคนไม่แน่นะในซีซั่นหน้านะครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เนี่ยแซมมาเธอร์อาจจะขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่ในช่วงซัมเมอร์ซึ่งทางเทนฮากเองเขามองว่านักเตะรายนี้เนี่ยไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอีกอย่างนักเตะรายนี้ก็อาจจะมีค่าตัวแพงเกินไปและว่ากันว่าทางสโมสรเบรนท์ฟอร์ดอาจจะตั้งราคาค่าตัวนักเตะรายนี้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านปอนด์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมทุ่มงบประมาณแปดสิบล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมาคา rashford ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นตัวแทนของเคเดเมเป้โดยทางสโมสรปารีสพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับมาคา rashford สูงถึง ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะครับทุกคนปาดโคตรแพงเลยไม่ธรรมดานะเนี่ย ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเมโต้นะครับที่ออกมารายงานว่าคอบบี้ไมนูไม่คิดที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะมีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจเขาอยู่ก็ตามในตอนนี้ซึ่งว่ากันว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนแต่ก็ดูเหมือนว่าทางด้านนักเตะนั้นอาจจะไม่ต้องการย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดเนื่องจากว่าเขามีความสุขดีที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอยากจะอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการแถลงการของ eriktenhak นะครับที่ออกมาแถลงการว่าอารอน วานบิสซาก้าเมสันเมาท์ไทเลมาเลเซียจะยังไม่พร้อมลงสนามช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ทั้งนี้นะครับทางด้าน eriktenhak ก็ยังได้กล่าวถึงวานบิสซาก้าสั้นๆนะครับว่าวันนี้วานบิสซาก้ามาซ้อมกับเรานะแต่อยู่ๆวานบิสซาก้านั้นก็ได้หยุดซ้อมไปและตอนนี้เขาก็ได้อยู่กับทีมแพทย์ของพวกเราแล้วซึ่งกำลังวินิจฉัยอยู่ว่าเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอกาสให้ eriksen ได้ย้ายหาสโมสรอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้โดยว่ากันว่าในตอนนี้นะครับทาง eriksen เนี่ยก็อยู่ในที่นั่งลำบากเนื่องจากว่าคอบบี้ไมนูดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถขึ้นมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขาได้ทำให้ eriksen นั้นไม่ค่อยจะมีเวลาลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ่อยมากนักและอีกทั้งเจ้าตัวนั้นก็ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าอยู่ด้วยในซีซั่นนี้อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าสโมสรแมนยูเนี่ยเปิดโอกาสให้ eriksen สามารถหาทีมได้ในช่วงซัมเมอร์กุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขายินดีต้อนรับการกลับมาของ eriksen เสมอและสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็เปรียบเสมือนบ้านของ eriksen นะครับผมแหมนักเตะคนนี้นะครับนับว่าเป็นนักเตะที่ไปอยู่ไหนใครๆก็รักนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานว่าคณะกรรมการฟุตบอลนานาชาติ เอฟ อี เอ เนี่ยกำลังที่จะลงคะแนนเสียงเพื่อหารือเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ที่มีศักยภาพนั่นก็คือจะให้ใบสีฟ้าใบสีฟ้านี้ก็เปรียบเสมือนโทษแบนสิบนาทีที่มีการขัดข้องกับผู้ตัดสินหรือทะเลาะกับผู้ตัดสินนะครับแบบว่าหัวร้อนแล้วก็ไปโวยวายกับผู้ตัดสินเนี่ยผู้ตัดสินก็จะให้ใบสีฟ้านี้และก็ให้ไปยืนข้างสนามสักสิบนาทีนะครับสำหรับนวัตกรรมตัวนี้นะครับก็ได้เริ่มใช้แล้วในฟุตบอลประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศเวลส์ซึ่งใช้ในฟุตบอลของเด็กนะฮะแล้วก็ใช้ในฟุตบอลสมัครเล่นอย่างไรก็ตามนะครับมีแนวโน้มมากๆที่ทางพรีเมียร์ลีกจะนำมาใช้ในฤดูกาลหน้านะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม